บันสวนระอ้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อ 13 ค่ำเดือน 9 ลาว เป็นมื้อที่ชาวพุทธทั้งหลายได้พากันห้างหากะเกียมของอยู่ของกินมากมายต่างๆ เฮ็ดพาข้าวห่อข้าวห่อน้ำกะเกียมลงวัดวาอาราม เพราะว่ามื้อแฮม 13 ค่ำเดือน 9 ลาว เป็นมื้อเต้าโฮมเกียมเฮ็ดบุญเดือน 9 นั่นเอง หรือว่าบุญประดับดินนั่นแหละ และมื้อนี้สาวมะกองก็ได้ลงตลาดมาเลาะหาซื้อของอยู่ของกินมากไม้มากตอก ข้าวต้มข้าวหนม เครื่องต่างๆ ที่จะเอามาเฮ็ดบุญนั่นแหละ และสาวมะกองก็ได้เครื่องครบตามความต้องการแล้ว แต่ว่าสาวมะกองบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าเครื่องหลายและมันหนัก อันดับทำอิดที่ครอบครัวสาวมะกองจะเฮ็ดก็แม่นนี่เลย ข้าวหนมแหนบใจมะพร้าว และลูกสาวลูกชายก็มาช่วย บ่อยากให้ช่วย บ่อยากให้เฮ็ด แต่ก็แอ่วอยากเฮ็ดอยากช่วย เพราะว่าเห็นแป้งแล้วอยากปั้น ปั้นแล้วมันม่วนมือนะ ก็เลยแอ่วอยากเฮ็ด ก็เลยปล่อยให้เพิ่นเฮ็ด คือสิแซ่บคัก มื้อนี้ขนมนี่ทรงแซ่บหลายเนาะ เพราะว่ามีผู้ช่วย ถูกใจเด็กๆ ขนาด เพราะว่าได้บีบได้คั้น ส่วนแม่เฒ่าก็ค้างกระด้งพัด เพราะว่าสิเอาไปผัดกันข้าวสารเพื่อมาเฮ็ดข้าวต้มผัด เพราะว่ากระด้งพัดมันเปียก สาวมะกองก็ได้เกียมมัน เกียมหมากอึ เกียมหมากถั่วดินมานึ่ง นึ่งหมากถั่วดินนี่เอาใบตองฮองก่อน ย้านมันตกลงฮูนี่ ก็เลยได้เอาใบตองฮอง แล้วก็เอามันเอาหมากอึมาใส่ นึ่งใส่พาข้าว ส่วนหมากอึกับมันต้นนี่แม่นได้แบ่งออกไว้หน่อยหนึ่งเนาะ แบ่งไว้ต้มน้ำหวาน เอาไว้เฮ็ดของหวาน มื้อนี้มีหลายเมนู จะได้กะเกียมหมดมื้อเลยแหละ ส่วนเตาไฟก็จะได้ติดไว้สองเตา เพราะว่ามีหม้อขึ้นหม้อลง อาหารของเฮาก็หลายเยื่องเนาะ ประมาณแปดเก้าเยื่อง แต่ละคนภายในครอบครัวก็ได้แบ่งเวียกกันเฮ็ด อันใดที่ยังบ่ทันแล้ว ผู้ใดว่างก็ผู้นั้นไปเฮ็ด ส่วนสาวมะกองก็ได้เอาหมากอึใส่เต็มหม้อพอดี ตู้เกียนก็ได้เอากระด้งพัดที่เพิ่นค้างไฟน่ะไปผัดข้าวสารมาแล้ว ก็ได้เอาข้าวสารนั้นมาผัด เฮ็ดข้าวต้มผัด มาคั่วเนาะ คั่วให้มันแห้งๆ คั่วให้เข้ากับกะทิ เข้ากับน้ำตาลให้มันแห้งๆ พอดีเฮาตักเฮ็ดข้าวต้มผัดนั้นได้ รอท่านึ่งหมากอึสุก สาวมะกองก็ได้เอาหน่อไม้มาปอก เป็นหน่อไม้ไร่ ลัดซื้อนำเขาเจ้าที่หาบมาขายตามทาง มาปอกไว้ต้ม สองถุง 10,000 ก็พอซื้ออยู่ได้ ได้หลายเติบ ส่วนบ่าวผู้ไทยแม่นเอาหลาน ข้าวสารที่ตู้เกียนคั่วก็สุกพอดี และหน่อไม้ที่สาวมะกองปอกก็พอดีแล้ว ปรุงหม้อข้าวผัดแล้วก็ได้เอาหน่อไม้ขึ้นไปต้มเลย เพราะว่าหน่อไม้จะได้ต้มดนแน่หน่อยหนึ่ง มาปอกหน่อไม้เลี้ยงน้องต่อ เพราะว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องนี่แม่นบ่าวผู้ไทยเพิ่นเก็บมาจากสวนเนาะ พอได้เก็บอยู่หน่อไม้ยามนี้ เพราะว่าปลูกปีกายนี่ ปีนี้ก็ได้เก็บได้กินย้อนอยู่ได้ แล้วก็หน่อข่าก็แม่นเอามาจากสวนคือกัน ไม้เลี้ยงน้องนี่คิดว่าสิเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้ใส่ไก่ เอาไว้ใส่พาข้าวแล้วไว้กินแลงแน่ ส่วนหน่อข่าก็ไว้นึ่งใส่พาข้าว ขนมแหนบกับข้าวต้มผัดก็ห่อแล้ว จับใส่หม้อนึ่งไว้เกียมท่านึ่ง ส่วนหมากอึกับมันของเฮาก็นึ่งสุกแล้ว ตู้เกียนก็บ่ได้ว่างเลยเนาะ ปะจากหม้อข้าวต้มแล้วก็มาอองหลาน เยิงกล้องใส่หลานแล้วก็ยิ้มแยะใส่โลด คิดว่าหมู่หยอกเพิ่นเนาะ หน่อไม้ไร่ต้มก็สุกแล้ว หน่อไม้เลี้ยงน้องแกงใส่ไก่ก็สุกแล้ว ปรุงหน่อไม้ไร่ แล้วก็ยกหม้อข้าวต้มขึ้นไปค้างต่ออีก หม้อขึ้นหม้อลงอยู่นี่แหละหมดมื้อมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าหม้อข้าวต้มก็สินึ่งดนแน่หน่อยหนึ่ง และหน่อไม้เลี้ยงน้องก็ได้สุกแล้ว สาวมะกองก็ได้เอาเข้ามานึ่ง นึ่งข้าวสุกแล้วก็ได้ ຂົ້ວຊີ້ນໃສ່ກະຫຼ່ຳ ຂົ້ວເອົາຫຼາຍແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າຊິໄດ້ແບ່ງໄວ້ໃສ່ພາເຂົ້າຕອນເຊົ້າມື້ອື່ນແດ່ ແລ້ວກໍແບ່ງໄວ້ກິນແລງເລີຍ. ຂົ້ວຊີ້ນສຸກແລ້ວກໍປີ້ງຊີ້ນຕໍ່ເລີຍ ເພາະວ່າຊີ້ນກໍເປັນເມນູໜຶ່ງອີກທີ່ຈະໃສ່ພາເຂົ້າ ແລ້ວກໍປີ້ງໄວ້ກິນແລງນຳ. ມື້ນີ້ຊິວຸ່ນໆແດ່ຈັກໜ້ອຍ ເພາະວ່າມັນມີຫຼາຍເມນູຫຼາຍຢ່າງເຮັດຫັ້ນນະ. ແລະສ່ວນຢູ່ໃນຄົວນີ້ກໍແມ່ນມີແຕ່ສາວມະກອງ ເພາະວ່ານ້ອງສາວຜູ້ຕິດສາວມະກອງນີ້ລາວບໍ່ຖະໜັດເຮັດກິນ ລາວຈະຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມແລ້ວລາວກໍຈະໄປເຮັດວຽກອື່ນ ສ່ວນນ້ອງສາວຫຼ້າກໍແມ່ນຍາກລູກນ້ອຍ. ແລະປີ້ງຊີ້ນກໍສຸກແລ້ວ ກໍໄດ້ເອົາໝໍ້ໝາກອຶຂຶ້ນໄປຕົ້ມໄວ້ເຮັດນ້ຳຫວານ. ລໍຖ້າຕົ້ມໝາກອຶສຸກ ໝໍ້ເຂົ້າຕົ້ມສຸກ ກໍໄດ້ມາກິນເຂົ້າແລງກ່ອນ ເພາະວ່າເວລານີ້ກໍ 8 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າດຶກແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າວຽກຫຼາຍ. ແລະເວລານີ້ນ້ຳກໍບໍ່ທັນໄດ້ອາບ ແຕ່ວ່າກິນເຂົ້າກ່ອນ ກະເທີນ ແລະເຮັດວຽກແລ້ວໝົດຈຶ່ງອາບບາດດຽວ. ເຕີມພະລັງອີ່ມແລ້ວກໍອວຍໜ້າມາສູ່ວຽກຕໍ່ອີກ ໜຶ້ງຜັກພີ່ນ້ອງ ໜຶ້ງຜັກກັບຕົ້ມນ້ຳສາຄູ ຕົ້ມນ້ຳສາຄູ ຕົ້ມສາຄູ ເຮັດໃສ່ນ້ຳຫວານຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຜັກກໍແມ່ນຜັກທີ່ເຮົາເກັບມາໄດ້ຈາກສວນ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຍາວແດ່ຈັກໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຫັນທຸກຂັ້ນຕອນທີ່ສາວມະກອງກະກຽມນະ. ແລະນີ້ກໍແມ່ນຂົ້ວໝາກກະບົກພີ່ນ້ອງ ຂົ້ວໝາກກະບົກເພື່ອໄວ້ໃສ່ຫໍ່ເຂົ້າ ເພາະວ່າສາວມະກອງຊິໄດ້ເຮັດຫໍ່ເຂົ້າອີກ. ນ້ຳຫວານໝາກອຶກໍຕົ້ມສຸກແລ້ວ ເພາະວ່າໂຕນີ້ແມ່ນນ້ອງສາວຂອງສາວມະກອງເປັນຜູ້ເຮັດເນາະ ສ່ວນສາວມະກອງກໍໄດ້ກະກຽມເຄື່ອງຫວານ ເຄື່ອງຕ່າງໆເນາະ ປີ້ງປູປີ້ງປາ ໄວ້ໃສ່ຫໍ່ເຂົ້າ ແລະໜຶ້ງເຂົ້າຕົ້ມເຮົາກໍສຸກພໍດີເຕັມກະໂຕກເລີຍ. ແລະນີ້ກໍແມ່ນສາວມະກອງໄດ້ກຽມຫໍ່ເຂົ້າເກົ້າຫໍ່ພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ໄປຢາຍຕາມໃຕ້ວັດ ຫຼືວ່າຢາຍຕາມທາງເນາະ. ແຕ່ວ່າສາວມະກອງຊິບໍ່ຢາຍຕາມທາງເນາະ ເກົ້າຫໍ່ນີ້ສາວມະກອງຊິຢາຍຢູ່ໃນແຈເຮືອນຢູ່ສີ່ຫໍ່ ເພາະວ່າສີ່ແຈເນາະ ແລະຫ້າຫໍ່ແມ່ນສາວມະກອງຈະໄດ້ຖືລົງວັດ. ແລະນີ້ແມ່ນສາວມະກອງກຳລັງຫໍ່. ວິທີການຫໍ່ຂອງສາວມະກອງນີ້ແບບຫໍ່ແບບງ່າຍໆ ແບບດັ້ງເດີມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປົກກະຕິນີ້ປັດຈຸບັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຫໍ່ນີ້ ເຂົາເຈົ້າຈະມັກເຮັດເປັນຖ້ວຍຫັ້ນນະ ເອົາໃບຕອງມາເຮັດເປັນຖ້ວຍ ແຕ່ວ່າສາວມະກອງບໍ່ຖະໜັດເນາະ ສາວມະກອງບໍ່ລຶ້ງ ເຮັດບໍ່ເປັນວ່າຊັ້ນຊະ. ສາວມະກອງກໍເລີຍມາຫໍ່ແບບນີ້ເນາະ ຫໍ່ແບບອັນດັ້ງເດີມທີ່ອັນພໍ່ແມ່ເຄີຍເຮັດເນາະ ກໍເລີຍນຳເອົາສູດໂຕນີ້ມານຳໃຊ້ຕໍ່ອີກ. ຫໍ່ເຂົ້າເກົ້າຫໍ່ຈະໃສ່ໝາກໄມ້ທີ່ເຮົາກຽມໄວ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນໝາກສົ້ມ ໝາກຫວານ ຂອງຫວານ ຂອງຄາວ ກອກຢາ ຂະໝາກຂະພູ ຕາມທີ່ທ່າແຮງເຮົາຫາມາໄດ້ ແລະຫໍ່ເຂົ້າເກົ້າຫໍ່ຂອງສາວມະກອງກໍສຳເລັດແລ້ວລຽບຮ້ອຍ. ໜ້າຕາຂອງມັນກໍຊິປະມານນີ້ ອາດຈະບໍ່ງາມເດີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ງາມຄືເຮັດເປັນຖ້ວຍ. ຕໍ່ດ້ວຍການແຂວນເງິນໃສ່ຕົ້ນ ຕົ້ນສາວມະກອງຈະເຮັດຢູ່ສອງຕົ້ນເນາະ ຕົ້ນໜຶ່ງເຮັດຫາຍ່າຫົງ ຕົ້ນໜຶ່ງເຮັດຫາເຈົ້າກຳນາຍເວນ. ແລະເວລານີ້ແມ່ນເວລາ 12 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສາວມະກອງມືນຕາກຳຂຶ້ນ ແລະຫົວຍອງທ້ອງປຸ້ງ ແລະຕອນນີ້ນ້ຳກໍບໍ່ທັນໄດ້ອາບ ແຕ່ກໍອົດທົນເອົາ. ແຕ່ລະຕົ້ນກໍໃຊ້ງົບປະມານ 20,000 ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນລະ 20,000 ເນາະ ສ່ຳນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າງົບປະມານຂອງສາວມະກອງນີ້ບໍ່ຫຼາຍນະ ກໍເລີຍໄດ້ແຕ່ຕົ້ນ 20,000 ແຕ່ກໍທານໜ້ອຍໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍເນາະ ສາທຸ.
ส่วนน้องสาวของสาวมะกองก็เฮ็ดต้นหนึ่งเนาะ เฮ็ดหาพ่อของลูก เดิกก็อดเฮ็ดให้มันแล้ว เพราะว่าเฮาย้านบ่ทัน มื้ออื่นเช้า 3 โมงเฮาจะไปวัดแต่เดิก เพราะว่าตอนนี้ก็เวลา 12 โมงแล้ว มีเวลานอนแต่ 2 ชั่วโมงหนึ่ง เพราะฉะนั้นອົດເຮັດໃຫ້มันแล้ว แขวนต้นแล้วก็ກຽມເຄື່ອງໃສ່บาตรพร้อม และนี่ก็แม่นเอาเครื่องลงมาฮอดวัดแล้ว ได้กะกຽມพาข้าว ฝนตกหมดคืน มาฮอดวัดแล้วก็ยังตกอยู่ ตอนนี้แม่นเวลา 4 โมงยังมืดอยู่พี่น้อง มาฮอดแล้วก็ได้กะกຽມนี่พาข้าวเนาะ เต็มพาเลย เพื่อขึ้นไปเคนให้เพิ่น ทั้งเคนต้นเคนพาข้าวพร้อมเลย
หยาดน้ำ หาคือแต่งแล้วพาเข้าสุดแล้ว แล้วก็อันนี้นาง บุญพิมพ์สารพาเข้าทิพย์หนึ่งพา ทิพย์ไปหาพ่อเสริมทองที่ล่วงลับไปแล้วมาถึงจาก
ลูกสาวหล้าก็อยากนอน ยังบ่ทันชื่นตานอนเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้ยินเสียงรถเพิ่นก็ไห้ ลุกจากบ่อนนอนแอ่วมานำ สภาพก็เป็นแบบนี้แหละ หลังจากเคนต้นเคนพาข้าวแล้วก็ได้พากันลงมาใส่บาตร ใส่บาตรหยาดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้เอาห่อข้าวไปยายไว้ตามใต้วัด ตอนยายห่อข้าวนะ สาวมะกองบ่ได้อัดคลิปเนาะ เพราะว่ามันมืดแล้วก็ฝนตกแฮง สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบใจ